เขาเป็นคนดีมีจิตอาสาเป็นคนธรรมดา มีจิตใจกุศล เป็นที่พึ่งพาเกษตรกรทุกคน คู่ใจเกษตรตำบล เขาคืออกม.เป็นคนธรรมดาไม่ใช่คนพิเศษทำงานช่วยเกษตรด้วยมีจิตอาสา บุกน้ำลุยทุ่งมุ่งหมายสิ่งใดลูกพี่บอกมาสิ่งที่ทำนั้นเรารู้ว่า มีค่าแก่ชาวบ้านทุกคน
เกษตรกรจะต้องมีความรู้และทักษะในการวินิจฉัยพืชเบื้องต้น สามารถจำแนกชนิดของโรคและแมลงศัตรูพืชได้ คือการติดตามสถานการณ์ศัตรูพืช มีการสำรวจต่อเนื่องทุกสัปดาห์
เป็นคนธรรมดาไม่ใช่คนพิเศษทำงานช่วยเกษตรด้วยมีจิตอาสา บุกน้ำลุยทุ่งมุ่งหมายสิ่งใดลูกพี่บอกมาสิ่งที่ทำนั้นเรารู้ว่า มีค่าแก่ชาวบ้านทุกคน